คือมันนี่
อ่า
จะคืนให้เรา
คืนหมด สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะครับผมกรงดักหนูนะครับผมเป็นแบบพับได้นะครับผมแบบพับได้เขาก็จะพับมาในกล่องแบบนี้นะครับผมมันขนส่งง่าย ถ้าแบบพับไม่ได้เขาก็จะส่งมาอีกแบบหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นแบบพับได้มันจะส่งมาแบบพับมาเลย ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับผมแล้วก็รีวิวไปในตัวด้วย
ดีอะเนาะ แต่รีวิวไปในตัว คนก็ได้รู้ดี
มันก็ ใช่ คนก็จะได้ศึกษาก่อนนะครับผมว่าสินค้าเป็นยังไงอะไรเงี้ยมาดูรีวิวเราได้ ยังไงจะต่อมเป็นเงี้ย
เออ
มันก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นแบบพับมาเลยนะครับผม
เออ
แล้วเราก็ มันจะมีมัดเชือกมาตรงไหนเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว
รีวิวไป
นี่นะครับผมเขามัดเชือกตรงนี้ไว้นะครับผมแล้วก็แกะตรงนี้นะครับผม
ไอ้เนี่ย
เออเทไป
จะ2 โล
เก็บที่ก่อนเก็บพื้นที่ก่อน ได้ประตูเข้ามาเนี่ย
เราต้องไก่ไว้กบนะไอ้อย่าง
ใครอ่ะอย่างร้อย
อืม
เราก็แกะมานะครับผมไอ้ลวดตรงนี้อย่าทิ้งนะครับผมเพราะว่า
โอ้ยตัวนี้
เอา
ฮะเออ
ไป
อะ
ฮะ
หยิบประตูมาใส่อันนี้ก่อนใส่เข่งก่อนอ่ะดูได้เท่าไหร่
ใส่ได้นะครับผม นี่นะครับผมประกอบแล้วก็ประกอบแค่นี้แล้วก็ปิดฝานะครับผม
ที่ของที่ของสวนน่ะเขาออกสงสัยจะออกลึก
เป็นไง
ก็ได้9 ตัวโล10 ตัวโลอ่ะ
โอ้เรือดำเปล่าฮะ
ไม่ใช่ฮะเรือเนี้ย
เรือนี่เหรอ เรือ3 ตัว 10 ตัวโลไหมอะ
<laughs> สงสัยก็จะออกลึกไงไม่รู้
แต่ไม่รู้นะ
อืม
ถ้าบางครั้งถ้าบางดึกมันก็ไม่ลอยนะ
คนดำเปล่า
เรือ
เออ
แต่ว่านี่มัน
เอออย่างนี้อร่อยฝ่า บอกจริงๆนะ ปลาน้ำลึกอ่ะ บางคนแบบซื้อมันไปแบบไม่เขาไม่ทำอร่อยนักวะไม่ซื้อนะซื้อไม่อร่อยบอกว่า ปลาน้ำลึกเลย
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้มันจะขัดกันนิดนึงนะครับผมจะประกอบยากนิดนึง
3โลกว่า ตีกันนะ
ต้องฝืนหน่อยนะครับผม แล้วก็เราก็ ขันน็อตนะครับผมไอ้ขันลวดนะครับผม
เอาไก่ไปย่างเหรอ
อืมแต่ว่าย่าง
อยากได้ปลาขาว
เรามีตัวไหม ไม่โต
เขาจะเอาตัวใหญ่ๆ
ยายไม่มีอ่ะ
อ๋อใหญ่ไม่มีแล้วครับ
ยายไม่มี
ใหญ่ยังไม่มีแล้วครับ
จะไปกรุงเทพเลยแล้วว่ะ
จะไปทำซูชิ
อ๋อ
เออหนูปลาทูเอามาหนูใส่กิโล
แค่นี้นะครับผมน่าจะไม่มีปัญหานะครับผม
เนี่ยมันเนี่ยมัน
วิธีดักแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับผม
ตัวใหญ่อ่ะ
แล้วก็ขัดตรงนี้
หมด นี่ตัว
แล้วเราก็มันจะมีลวดขัดตรงนี้แล้วก็ใส่เหยื่อ
นี่ตัวงูใหญ่ไปเลย
เออใส่มาปนกันเล็กมากโตมาก
เอาเหยื่อใส่เข้าไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็ดักแค่นี้นะครับผมก็ใช้ได้ละ
หมดเลย
ประมาณนี้นะครับผมเอาดีละ
เอา2 โลเอง
ประมาณนี้ครับความครับสวัสดีครับ